โอเคครับผมก็ พบกับช่อง We Have to Go ไปแล้วครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว กับอุปกรณ์กางเต็นท์ครับ เป็น ที่นอนครับที่นอนยี่ห้อ BESTWAY นะครับผมก็ตัวนี้เป็นที่นอนลมนะครับ ขนาด 5 ฟุตนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูสเปคกันว่ามันเป็นยังไงบ้าง โอเคครับ ก็สเปค ของตัวนี้ก็จะเป็น ที่นอนเป่าลมนะครับผมแล้วก็จะ รับน้ำหนักได้ทั้งหมด350 กิโลกรัม นะครับผมก็ขนาด 5 ฟุต มันจะมีตัวปั๊มอยู่ในตัวนะครับ ก็เสียบปลั๊กใช้ได้เลย เดี๋ยวเรามาแกะกันว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะลองมาแกะกันนะครับผมว่ามันมีอะไรบ้างข้างใน แกะยังไงล่ะ โอเค นี่นะครับผมพอแกะออกมาแล้วมันก็จะมีเป็นแพ็กเกจอย่างนี้เขาซีลไว้นะครับ นี่มีผ้าปะด้วย น่าจะเป็นผ้าปะ แล้วก็มีถุงผ้าใส่นะครับ ยี่ห้อ BESTWAY นะครับ ตัวนี้ เป็นถุงผ้ากำมะหยี่ เอาไว้ใส่ ในกล่องก็ไม่มีอะไรแหละ มีอยู่แค่นี้ ไม่มีนะครับ โอเคเรามาแกะตัวเต็นท์กันดีกว่า ตัวเต็นท์ก็มีของมาให้ก็คือ ผ้าป่านะครับผม1ซองตัวนี้ แล้วก็คู่มือ การใช้งานตัวนี้ครับแมนนวล2อัน ก็ไม่มีอะไรแหละแล้วก็จะเป็น ตัวเต็นท์นะครับผม ตัวที่นอน ก็จะมีขนาดที่ ก็ไม่ถึงกับหนักมากนะครับแล้วก็ ตัวสำคัญก็คือตัวปั๊มนะครับมันจะเป็นปั๊มในตัว เลย ไม่ต้องใช้ปั๊มแยกนะครับ แล้วก็มีที่เก็บสาย ไฟอยู่ตรงนี้ ให้เรียบร้อยโอเคเดี๋ยวเราลองมาเติมลมกันนะครับว่า มันจะเป็นทรงประมาณไหนนะครับ ไปครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเติมลมกันนะครับผมโดยที่ผมจะใช้ตัว power bank ในการเติมลมตัวนี้นะครับแล้วก็ ใช้กับหัวตัวนี้นะครับ หัวที่ปั๊มลมของ BESTWAY นะครับ ก็เปิดฝามาแล้วก็ เอาตัวสายไฟมาเสียบที่ power bank เลย ตัวที่ ปั๊มลมนะครับผมมันก็จะมีลักษณะที่แบบ สามารถกดปล่อยลมได้แล้วก็ล็อกลมได้นะครับ ตัวนี้ก็คือสูบ ข้างบนนี้ก็คือสูบลมเข้านะครับ ตรงกลางนี่คือล็อกลมเมื่อเราต้องการพอใจกับลมนะครับส่วนข้างล่างนี่จะเป็นตัวปล่อยลมออกนะครับผม แต่เราใช้ power bank ในการดูดลมออกเพื่อความเร็วในการ เอาลมออกให้มันแฟบเร็วนะครับผมก็เดี๋ยวเราลองมาปั๊มลมดูว่าใช้เวลากี่นาทีนะครับ ไปครับ โอเคครับเดี๋ยวเรา มาจับเวลากันว่าใช้เวลากี่นาทีในการปั๊มลมนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะลองเริ่มเปิดแล้ว เสียงพัดลมตัวดูดก็ไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับผม นี่มันก็ค่อนข้างจะเข้า เร็วอยู่นะ ตอนนี้ก็ใช้เวลาไปประมาณ 2 นาทีเกือบ 3 นาทีแล้วครับผม มันก็เริ่มขึ้นมาเป็นรูปทรงแล้ว ผมว่ามันก็ไม่ได้นานนะ ตรงส่วนความตึงนะครับผมถ้าเกิดใครชอบแบบแน่นๆก็ลองอัดลมเข้าไปเพิ่มนะครับผมแต่นี่เดี๋ยวผมจะลองสักประมาณสัก 4-5 นาทีดูว่ามันโอเคไหม แต่จากที่ผมลองดูรีวิวของ ที่อื่นนะครับผมเขาก็บอกว่าการกดของ ตัวที่นอนตัวนี้มันก็รับน้ำหนักได้โอเคอยู่นะ เดี๋ยวเราลองดูกันว่ามันใช้งานยังไงนะครับ โอเคตอนนี้ก็ใช้เวลาไปประมาณเกือบ 5 นาทีประมาณ 4 นาทีครึ่ง ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับผมในการเป่าลมเข้า โอเค เดี๋ยวมาดูโดยรวมกัน โอเคครับเดี๋ยวผมจะลองนอนดูนะครับว่ามันโอเคไหม โอ้ เหมือนแบบ นอนเตียงครับ มันไม่เหมือนที่นอนลมก่อนหน้านี้ที่ผมรีวิวนะครับของ Intech อะตัวนั้นมันเวลามันพลิกอย่างเงี้ย มันจะมีเสียงเนี่ยมันไม่มีเสียงเลยดู เห็นไหมครับมันไม่มีเสียง สบายมาก เกิดใคร ชอบนะครับ ลองหาดูได้ครับผม แล้วก็ตัวที่นอนตัวนี้มันจะเป็นตัวเริ่มต้นที่ผมซื้อมา อยู่ประมาณ 3,000 นะครับ ก็ใครอาจจะได้ส่วนลดถูก หรือสั่งเป็น pre-order มันก็จะถูกกว่านี้นะ ลองดูได้ที่ Shopee หรือ Lazada หรือ Shopping ออนไลน์หรือตัวแทนจำหน่ายนะครับผม ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็ ลองไปกดสั่งซื้อได้ ไปแล้วครับ